คนน้องชาลีนาที่อยู่สงขลานาวีน้องยำมาดีสาวปัตตานีนามน น้องใบดาสาวชนะทุกคน น้องที่วันน้องดียันดียน
นักซิ่งประจำบ้านครับ
สีทีสีตนหน้ามนเมืองนรา
มีน้องมีนะน้องก็อยากก็ยอ
นักซิ่งประจำบ้านนักซิ่งแห่งปราการ
มีน้องสีโตน้องหามีน้องด้วยนะใส่นั้นใส่นี่ยอเทวี
โอ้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 
ยลายำมนยำมีน้องปรีปรายานียานาน้องฟาติมาดวงใจ
ครับผม
น้องปารีดาแม่แก้วตาเมืองตูนนาเสาะสาวรุ่นมาเดียเสียสุนละไม
เดอเล่นดาวนะ
น้องมีน้องโดยน้องยำโลยวิไล
ซิ่งนักซิ่งนักซิ่ง
บางบางสลามทางสลามทั่วไปคิดถึงสามไว้
เดี๋ยวจะซิ่งครับซิ่งครับซิ่ง
สลามจากใจของบาง
โอ้วิวสวยครับวันนี้วิวสวย โอ้วิวสวยครับ
ก็หมดแหละวิวเนี่ย <laughs> วิว
วิวสวยเลย อยู่ที่ลำพูที่กามเบงที่กูบา วิว วิวสวยเลยวิว วิวท้องทุ่งนา มีที่ลำมูบนถนนมีวัวด้วยค่ะข้างหน้ามี มีตรงนี้เป็นฟาร์มวัวนะคะขี้วัวเต็มเลย วัว ขี้วัวเต็มเลยค่ะขี้วัวขี้วัวนะคะ ขี้วิวอ่ะวิวขี้วัวขี้วัวนะคะขี้วัวขี้วัว โอ้นี่เขากำลังกรีดยางอยู่นะคะเขากำลังกรีดยาง ไม่ถึงสวนของเราเลย สวนเราอยู่ข้างหน้าโน้นอีก เลยสะพานไปอีกหนึ่งสะพาน สะพานข้างหน้า แล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ เอ้ย โยงเอาเจ jangan lagi banyak. โอ้วิวสวย วิวสวย สวนเราสวยนะ อืม อืม Bismillahirrahmanirrahim. โอ้โห นักซิ่งประจำบ้าน <laughs> มาเด้อ นี่ คนนี้นักซิ่ง โอ้โหโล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  ไม่เก่งจริงขับไม่ได้ถึงสวนแบบนี้แบบซิ่งซิ่งแบบ อันเร่อเว้ยเฮ้ยเจาะเลยด้วย อันเร่อถึงที่แล้ว